ทีนี้นะคะเรามาติดตามอีกหนึ่งเรื่องค่ะในช่วงโควิดระบาดพันนี้พี่เบาเกลียงหลายๆคนจากที่เคยทำอาชีพอะไรอยู่ก็ต้องมีการปรับตัวให้อยู่รอดในช่วงโควิดพันนี้นะ
ครับ อืม ครับโดยเฉพาะพาท่องเที่ยวนะ
ใช่ค่ะทีนี้พาไปติดตามกันแค่เกาะมุยค่ะพี่เบาเกลียงเนี่ยค่ะเจ้าของเรือทัวร์เกาะสมุยค่ะก็ได้เปลี่ยนชีวิตนะคะจากวิกฤตการระบาดของโรคโควิด-19
อืม
ตอนนี้จากที่เคยเป็นเรือทัวร์ท่องเที่ยวใช่ไหมเนี่ยค่ะตอนนี้เขาก็หันมาจับหมึกเป็นๆที่ยังไม่ตายเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ส่งไปขายร้านซาซิมิค่ะสร้างรายได้อย่างดีในการเลี้ยงครอบครัวเลยค่ะ
อืม
หมึกซอสแบบซาซิมิตอนนี้เขากำลังฮิตและพี่เบาเกรียงนะหลายๆคนก็นิยมกินค่ะก็ทำให้ความต้องการของตลาดหมึกซอสเนี่ยมีความต้องการสูงแล้วก็จำนวนเรือที่ออกไปห้าหมึกนี่ก็เยอะช่วงนี้ค่ะนายประจวบทองสุขค่ะเจ้าของเรือทัวร์ชื่อชัยชนะทัวร์ค่ะก็พันตัวเองมาจับหมึกเป็นๆนี่แหละไปส่งค่ายชั้นเดียวกันหลังจากที่เรือจับหมึกเป็นที่ว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยพอเวลาเขาไปจับหมึกเป็นๆมาแล้วใช่ไหมกลับข้าวฟังเนี่ยพอคามารอรับซื้อถึงท่าเรือกันเลยค่ะนำไปค่ายเป็นหมึกสดๆนี่เลยค่ะไปยังไล่จังหวัดในภาคใต้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมของผู้บริโภคค่ะสำหรับการออกเรือจับหมึกสดเป็นๆนั่นเขาว่าได้ราคาสูงว่าหมึกที่ว่าตายแล้วใช่ไหมหมึกตายแล้วค่ายเป็นโลแต่หมึกสดนี่ค่ายเป็นตัวไหมอ่ะ
ครับ นั่นเลย ค่าเป็นตัวกันเลยนะครับนายประจวบทองสุขเจ้าของเรือนี่เลยครับแกก็บอกตัวเองได้รับผลกระทบจากโควิดนะหารายได้เลี้ยงครอบครัวเนี่ยไม่พอเลยเพราะเรือนำเที่ยวน้องยิ่งออมไม่มีนักท่องเที่ยวนะการมาจับมึกตรงค่ายนะครับขณะนี้ตลาดรองรับย่างมากเลยจับเท่าไรมันก็ไม่พอนะพอค้าคนกลางมารับซื้อถึงท่าเรือเลยโดยค่ายตัวเป็นๆนะครับไม่ได้ค่ายเป็นโลเหมือนที่เมื่อกี้ใต้แล้วสร้างรายได้วันละประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
1,000 บาทต่อวันนะครับเดือนละ30,000 กว่าบาทนะครับแต่ต้นทุนก็สูงเหมือนกันราคาน้ำมันแพงเลยออกเรือไปตึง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 นะครับ
อืม ค่ะ
นายประจวบกล่าวว่าสำหรับหมึกกลวยนะครับที่เป็นหมึกที่มีรูปร่างเพรียวยาวลำตัวมีแคลเซียมนะครับแข้งลักษณะโปร่งใสมีรูปร่างเรียวยาวนี่แหละครับลำตัวกลมมีระยางเหมือนคลีบเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านซ้ายและขวามีนวดทั้งหมดเนี่ย10 นวดนะเพิ่งรู้แล้วมึกมีนวด10
อืม
นวดแล้วก็จะมีขูอยู่
ค่ะ
ขูเนื้อยาวกว่านวดอื่นนะครับสำหรับหยิบอาหารข้าวเรียกว่านวดหลายเยื่อครับหรือว่านวดจับและก็นวดอื่นๆนั่นจะใช้สำหรับช่วยเหลือไม่ให้อาหารหลุดไปจากก่อนกินข้าวปลานี่คนบรรยายถึงมึกกันนะครับ
อืม ลักษณะของหมึกกลวยใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้คนนิยมหมากับน้องๆก็คือมึกเนี่ยปกติเนี่ย
อืม
คือเขาจะไม่พอได้มาปั๊บพอขึ้นจากเรือใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะไปตกมึกหรือจะไปหวานแห่อะไรก็แล้วแต่นะที่เราตามวิธีการจับของเขานะครับแต่พอได้แล้วเนี่ยเขาจะมานกน้ำแข็งแต่ปัจจุบันนี้มันก็จะมีถังออกซิเจนอยู่ก็คือเอามึกเนี่ยไปใส่แช่ไว้ในถัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แม่มันตาย
ค่ะ
แล้วก็คนซื้อก็มาเทใส่ออกถังออกซิเจนอีกทีแล้วนึงที่มีอากาศนะครับมีน้ำทะเล
อืม ไม่ให้มันตายอะนะ
แล้วก็เอาแก้วมาใส่น้ำจิ้มเนื้อมึกตัวมันเป็นจุ่มเข้าไป
หมึกช็อตหมึกช็อตใช่ไหมวะ
หมึกช็อต
เออนะคะตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมบริโภคกันอยู่เลย
นะครับ ครับแต่ว่าตอนนี้ที่นิยมกันเหมือนกันก็คือว่าลงไปในเรือเลย
ค่ะ
ไปตกมึกเองเลยก็กินกันสดๆในเรือนะครับก็มีเหมือนกันทางที่เกาะสมุยเกาะพิทักษ์ที่ชุมพรนะก็บริการนักท่องเที่ยวในรูปแบบที่คนชื่นชอบในปัจจุบันครับ
กินบนนั้นเลยอืม ค่ะ ค่ะ